พวกแกรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ลูกปืนของฉัน จะเข้าไปอยู่ในท้องพวกแกแทนข้าว
คุณพ่ออย่ายิงนะคะ
อย่ามาห้ามพ่อ พ่อจะยิงมัน
ปะพวกเรา เรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีมาใหม่ เฮ้ย จะอยู่ให้เขายิงหรือไงวะ
น้องชา รอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะมาหาใหม่ รอพี่ก่อน รอพี่ก่อน พี่ไปก่อนนะ น้องชา
พวกแกรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยโอ้ย ทำไม จู่ๆโรคหัวใจมัน มากำเริบล่ะ โอ้ย โอ้ยรู้สึกไม่ดีเลย
หนูเคยบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกแรงเยอะ
พ่อขอโทษนะ ที่ พ่อไม่ฟังลูกเลย
พ่อต้องระวังด้วยนะคะ ยิ่งหนูมีพ่อแค่คนเดียวอยู่ด้วย
เอาเป็นว่า พ่อจะระวังก็แล้วกัน
พวกแกกินข้าวกันไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวข้าขอไปคุยกับน้องม่อนก่อน ว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เอป่านนี้น้องม่อน กำลังจะทำอะไรอยู่นะ ทำไมยังออนเฟซอยู่ล่ะ โหลน้องม่อน น้องม่อนคะ น้องม่อนกำลังทำอะไรอยู่เหรอ พี่เห็นน้องม่อนออนเฟซน่ะ
คือว่าหนูกำลังจะไปอาบน้ำ แล้วพี่ล่ะทำอะไรอยู่หรอ งั้นแค่นี้ก่อนนะ หนูไปอาบน้ำก่อน
จ้าจ้า ข้าเข้านอนแล้วก็อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะ เพราะว่า มันก็เข้าหน้าหนาวแล้วอ่ะ พี่เป็นห่วง พี่บอกฝันดีล่วงหน้าเลยก็แล้วกัน ฝันดีนะน้องม่อน คนน่ารักของพี่
โอเคค่ะพี่บอส งั้นหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อมาเห็นเข้าก็จะซวยเอาอะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่บอส